เออไม่ออกในในรายการที่มีการเตือน ที่ไม่ได้ เราไม่รู้ว่า
ขวาตรงได้ครับ ขวากับซ้ายนะครับอ่า โอ้ย โดนฮุกขวาเข้าไปนะครับล่วงไปแล้วนะครับ
อ้าว คู่สองเตรียมตัวเลยนะครับออกรบ
เป็นหนึ่งนะครับ
อ่า ออกรบกับเพชรเจ้าพระยาเตรียมตัวเลยนะครับ
ได้ครับ สู้ต่อครับไม่มีปัญหา อย่างเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับเป็นหนึ่ง ในซ้ายครับอัปคัต เอาครับซ้ายตรง ยังเดินก็หาเหมือนเดิมนะครับ
โอ้สมัครเลยเหรอสมัครมั่วเลย
อ่าได้ครับโอ้โห โดนฮุกซ้าย ทีครับ
ออกรบไปเสร็จยังอ่ะ
ล่วงไปอีกแล้วครับฮุกซ้าย
อ๋อ
นับถึงแปดครับ
อ๋อ ครับนับไปแปดนะครับ
สู้ต่อครับ
อ่าครับ
นะครับยังเดินก็หาเหมือนเดิม
ได้ได้
จะเผด็จศึกไหมครับอนุชาตอนนี้
อันนั้น ก็ เป็นหนึ่งที่ก็ซ้อมอยู่ที่สาสกุลยิมนะครับเป็นมวยของผมเองครับก็
โอ้
ชกมวยสากลอาชีพมาเพิ่งครั้งแรกที่เพิ่งผ่านไปนะครับ ประสบการณ์ก็เพิ่งต้องสร้างต้องสร้างกันต่อ
ครับผม ได้ไปสองนับครับฮุกซ้ายดีครับเป็นหนึ่งทีนี้ได้ไปสองนับครับอนุชายังเดินเหมือนเดิมครับ ซ้ายกับขวาครับ
ก็หายหายหายจากอาการมึนเมาแล้วครับ
ยังเดินลุยครับ
ทางอนุชา
เดินโอ้โห โดนฮุกซ้าย จับครับหมัดนี้ ฮุกซ้าย
ฮะ
ใช้ได้ แค่คางไม่ดีใช้ได้
ก็
ไม่มีเงินซื้อน้ำใช่ไหมเนี่ย
คู่ที่หนึ่งนะครับเป็นว่าเป็นหนึ่งวอลเลย์บอลนะครับเป็นฝ่ายชนะน็อก
ฮะรถ
ไปในยกที่หนึ่ง
ไปในยกที่หนึ่งนะครับ
เอ่อ
เป็นหนึ่งในฮุกซ้ายดีมากครับฮุกซ้ายดีมากซ้ายดีมากครับ
เอ่อ
ต้องสร้างต่อครับ
น้องฐานทัพพร้อมยังครับ
คู่ที่สอง
ต้องขอโทษนะครับเพราะว่า วันนี้เรา เราเริ่มเร็วไปหน่อยเราเริ่มโดยปกติเราจะเริ่มกันที่บ่ายสามโมง
ติด ครั้งแรกชุกละหุกนิดหน่อยนะครับ ครับ
ตอนนี้บ่ายสองโมงห้าสิบเราไปกันกี่คู่แล้ว
สามแล้วครับ
ขออนุญาตดึงนิดนึงนะครับขอดึงจังหวะหน่อยนึง
ขอขอเบรกขอเบรกแป๊บนึงครับขอเบรกแป๊บนึง มาดูนะครับ ภาพช้า อนุชากระเต็งหนึ่งนะครับดูครับ ตบซ้ายลูกนี้ อนุชาเดินบวกซ้ายครับโดนตบซ้ายอีกแล้ว ยิงซ้ายนะครับ อนุชาเดินครับ ซ้ายโดนบวกซ้ายเหมือนกันนะครับที่ร่วง ดูครับ ตบซ้ายลูกนี้
กกหู
ซ้ายเข้าขมับครับเข้าขมับ
นี่ ผมเพิ่งรู้ว่าเรามี slow motion ด้วยเหรอเนี่ย
แน่นอนครับนี่ครับ
มัน
มืออาชีพ
มืออาชีพ